กำลังคิดวิเคราะห์กับตรรกะไอ้พวกติ่งชัชชาติอยู่ เอ๊ะ คือ อะไรวะ เนี่ยครับชัชชาติบอก เตรียมเล็งเก็บเพิ่มส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะ เตรียมยกเลิกให้นั่งฟรีแล้วไม่ให้นั่งฟรีแล้วต้องเก็บ เงินค่าโดยสารส่วนก่อขยายซึ่งส่วนต่อขยายเนี่ยนะครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทางรัฐบาลเป็นผลงานที่ลุงตู่มาเปิดให้นั่งได้ฟรี ก็เพิ่งไม่นานแหละครับเพิ่งปีกว่าๆนะมั้งใช่ไหม ก็ให้นั่งฟรีอ่ะเพื่อลดค่าใช้จ่ายประชาชน นะครับแต่พอมาถึงยุคผู้ว่าปั๊บ ผู้ว่าบอกต้องเก็บได้แล้วนะต้องเก็บค่าโดยสารนะ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ ปรากฏว่า ติ่งชัชชาติบอก มาอวยบอกว่า ก็สมควรต้องเก็บ ให้นั่งฟรีทำไมไม่เข้าใจ สมควรเก็บได้แล้วนะจะได้เอาเงินไปพัฒนาอย่างอื่น ชอบเสียตังค์กันนะเนี่ยแสดงว่า แหม <laughs> นี่ถ้าเป็นลุงตู่มาเก็บนะ แล้วถ้าเป็น อัศวินบอกว่าจะเก็บเนี่ยนะ คงจะโดนด่ายับแล้วครับ คงจะโดนด่าว่าเพิ่มภาระให้ประชาชน นะ อะไรก็แพงอะไรก็แพงยังจะมาเก็บอีก นะ บริหารไม่เป็นก็ออกไปซะนะ ฮะ โง่อย่างเงี้ย คิดอะไรไม่ออกเงินจะหมดก็เก็บอย่างเงี้ย แต่พอเป็นชัชชาติทำปุ๊บ สมควรเก็บ ปล่อยให้นั่งฟรีเพื่ออะไร ก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมให้นั่งฟรี <laughs> อ้าวคนกรุงเทพครับเตรียมจ่ายค่าเพิ่มจาก60 บาทถ้าส่วนต่อขยายเพิ่มก็น่าจะเป็น90น่าจะเป็น100นะ นะฮะ ชอบนั่งฟรีไม่ชอบอยากเสียตังค์ นะครับ <laughs> อ้าวดีดีดี นะ ก็พร้อมใจกันจ่าย นะครับพอเป็นชัชชาติทำปุ๊บ เราพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อชัชชาติจ้ะเรารักชัชชาติเราจะชัชชาติได้ทำอะไรเราก็จะทำหมดให้ชัชชาติได้อยากให้เสียเงินเราก็จะเสียจ้ะ นะแล้วบอกว่าโอ้ยไม่มีจะกินไม่มีจะกินแต่ว่าพร้อมที่จะเสียตังค์กับค่ารถไฟฟ้า แอดมินก็ไม่ได้ไปนั่งหรอกนะครับไม่เคยไปนั่งด้วยสายนั้น เคยไปนั่งสายสีแดงอยู่ นะ สายสีแดงช่วงแรกๆเขาก็ให้นั่งฟรีนะช่วงทดสอบการวิ่งอ่ะ แต่ช่วงนี้ก็เก็บตังค์ละ นะครับ เดี๋ยวว่างๆว่าจะไปนั่ง ยาวๆไปถึงในเมืองอยู่ไปถึงบางซื่ออยู่ ตอนนั้นนั่งแค่หลักหกมารังสิตใกล้ๆนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยเต็มเมืองไปหมดแล้วยุคลุงตู่เนี่ยนะ การพัฒนาไปโอ้โห นะเดี๋ยวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายสีส้ม สายสีชมพูก็จะเสร็จนะครับเดี๋ยวตอนนั้น นะสถานีอะไรต่างๆก็จะเสร็จ นะเดี๋ยวชัชชาติก็ต้องมาเคลมอีกโอ้ย นะอีก4 ปีนี้คงเราค่อยเห็นการเคลมเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวติ่งก็คงจะมาอวยแหละโอ้ยเก็บไปเถอะรถไฟฟ้าค่ารถ แพงแค่ไหนก็จ่ายได้ขอให้เป็นท่านชัชชาติแพงแค่ไหนก็จ่ายไปเถอะชอบจ่ายมากเลย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ